ก่อน
รองเท้า
ป้าตาลุงเล็ก
ป้าตาเล็ก
ดีใจไหม
ดีใจ
ยิ้มให้ป้าตาดู
เย้
ยิ้มให้ป้าตาดู รักใครนุ่นใครส่ง
แล้วป้าตา
กับใคร
กับป้าหยุด
กับลุงอะไรนะ
กับลุงเล็ก
เออเรามาแกะกันดีกว่านะ ดีใจไหม
ดีใจ
ป้าตาดูนะ บอกป้าตาดิ อ่าดูหน้าพี่แตมด้วยนะ อันนี้อะไรดูอันนี้ก่อน อันนี้อะไร
อ้าว
จะดูอะไร
นี่อะไร
ต้องเป็นชุดคนรวยแน่เลยอ่ะ
ดูหน่อย เอ้ย
ดีใจไหม เป็นลายอะไรอ่ะ
อะไรนี่อะไรในกล่องนะ
รถบิน
ในกล่องอะไรกัน
โอ้แล้วนี่ล่ะ
ในกล่องมีอะไรอีกอ่ะโอ้โห
โอ้
โอ้โหขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับก่อนขอบทำ
เอารองเท้า
ดีใจไหมลูก
ดีใจไหม อ่ะแกะดูได้แกะดู
พังแล้วเครื่องพังส่งเครื่องพังมาให้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่พังโหค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด หุย สุดยอดอ่ะ อ่ะแบมือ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 จะไหลไปแบมือ หุย อ่ะ
นี่ของพี่แตมนะเว้ย
อ่ะให้ป้าตา
เต้นเลยเต้นเลย
ดึง